ถึงซานฟรานแล้วนะคะ แต่ว่าอากาศแบบโอ้โห มองไม่เห็นโกลเด้นเกตอะเอางี้ดีกว่า มองไปตรงไหนขาวโพลนไปหมดเลย แล้วก็ที่ซานฟรานเนี่ยเขาขึ้นชื่อว่าโดนทุบรถกันเยอะมาก คือเห็นดาราไทยคนไหนมานี่ก็แบบโดนกันระนาวเลยนะคะ เราก็เลยแบบเออ ก็เลยไม่ใช้รถเลย ไหนๆก็เสียค่าจอดให้โรงแรมไปแล้ว ค่าจอดแพงมากตั้ง หกสิบ กว่าเหรียญ ยังไม่รวม tax นะคะ คือแบบเบ็ดเสร็จอะจอดไปสองคืนอะร้อยห้าสิบ กว่าเหรียญ ก็เลยแบบเอองั้นจอดรถทิ้งไว้เลยละกัน แล้วก็ไม่ใช้รถ ทีนี้ก็เลยไม่ได้ชาร์จรถเลยตั้งแต่มาถึงเนี่ย จากที่เราขับจาก Lake Tahoe มาแล้วเรามีแวะไปชาร์จที่หนึ่งตรงที่โชว์รูม Tesla นะคะ แล้วก็ตอนนี้มาถึงซานฟรานไม่ใช้รถเลย ก็นี่เรามาจุดชาร์จที่แถวแถวโรงแรมนะคะ จริงๆแถวๆที่เราพักอะมันมี สาม จุดที่เป็น supercharger แต่ว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่เดียวที่จอดฟรี <laughs> คือเขาไม่คิดค่าจอดรถ นอกนั้นคือแบบคิดค่าจอดรถโหดมาก เราก็เลยแบบเอองั้นก็มามาที่ฟรีละกันอะไรเงี้ย แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางเพื่อที่จะกลับเข้า แอล เอ แต่ว่าก่อนที่จะเข้า แอล เอ เดี๋ยวเราจะมีแบบแวะเที่ยวไปเรื่อยๆ แล้วก็แวะพักที่นึงก่อนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันละกันว่าที่ชาร์จ supercharger จะหายากอีกหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องแบบไปตรงถนนที่สวยที่สุดที่เขาบอกกันมานะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวนั้นจะมีหรือเปล่า ก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ
ด้วยความที่ว่ากลัวโดนทุบรถมากๆ ก็เลยไม่ได้ขับรถเที่ยวในซานฟรานเท่าไหร่ใช่ไหมคะ วันนี้มาเก็บตกดูว่าเออถนนหนทางเขาเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดว่าเราขับรถเล่นกันอะไรอย่างงี้ก็ไปดูแบบ Lombard Street ไปดูว่าเออถนนเขาแยกเยอะเนอะขึ้นเนินลงเนินเยอะมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่ว่ามันดูสวยนะคะ เพราะว่าการจัดผังเมืองเขามันเป็นแบบบล็อกบล็อกบล็อกแยกมันแบบว่าเป็นเส้นตรงอ่ะ ก็ดูสวยงามดี
พอเที่ยวเก็บตกอะไรเสร็จเรียบร้อยในซานฟรานก็เดินทางกันต่อค่ะ วันนี้เราจะไปที่ทางหลวงหมายเลขหนึ่ง ซึ่งเป็นถนนที่สวยแบบสวยมากๆ คือตอนที่ทำ research plan มาว่าจะมาเที่ยวเนี่ย ก็คิดกันอยู่ว่า เอ๊ะ จะขับจากซานฟรานไป แอล เอ หรือจะขับจาก แอล เอ มาซานฟราน ก็ถามกันหลายคนเลย แต่เรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ใกล้มหาสมุทรให้มากที่สุด เราก็เลยเลือกที่จะขับจากซานฟรานไป แอล เอ และอีกอย่างหนึ่งคือ เวลาที่เราขับอะเหมือนพระอาทิตย์มันจะอยู่ด้านหลังของคนขับอะค่ะ มันก็จะไม่แบบไม่แยงตา แต่ถ้าขับจาก แอล เอ เข้าซานฟรานอะพระอาทิตย์มันจะแบบจ่อหน้าตลอดอะไรเงี้ย ก็เออคนขับอะก็จะได้ขับรถได้แบบเออสบายตามากขึ้นอะไรมากขึ้น แล้วระหว่างทางเราก็จะแวะเที่ยวไปเรื่อยๆค่ะ ตั้งแต่ Santa Cruz Beach Boardwalk แล้วเดี๋ยวจะไปทานข้าวกลางวันที่ Carmel by the Sea แล้วก็จะไปดู Bixby Bridge Point of View นะคะ แต่แผนทุกอย่างก็คือ
เละตุ้มเป๊ะ คือไม่ได้ทานข้าวเลยวันเนี้ย เพราะว่าวันเนี้ยมันคือวันอาทิตย์แล้วคนเยอะมาก หาที่จอดรถก็ยาก จอดรถไม่พอเสร็จไปดูร้านอาหารแต่ละร้านก็คือแบบคนแน่นแบบรอคิวนานมาก ก็เลย เออ คิดว่า เออ ขับต่อไปเรื่อยๆก็ได้ เดี๋ยวข้างหน้าก็คงมีร้านอาหาร ก็ขับขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนทุกอย่างก็คือเรรวนไปหมด แม้กระทั่งกระเพาะอาหารที่ตอนเนี้ยโล่งมาก คือมันหาอะไรทานยากมาก แล้วเราก็รู้สึกว่าวันเนี้ยที่เรา plan มา มันไกลเกินไป แนะนำว่าให้พักที่บิ๊กเซอร์แถวๆบิ๊กเซอร์ดีกว่า เพราะว่าแถวนั้นนะร้านอาหารเยอะ เขามีเหมือนแบบที่พักเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และคือขนาดเรื่องอาหารน่ะ ร้านอาหารยังหายากเลยอะ นับประสาอะไรกับที่ชาร์จรถ คือขับมาทั้งเส้นนะคะ มันมีที่ชาร์จอยู่ที่เดียวคือตรงโรงแรม โรงแรมแบบระหว่างทางอะ ซึ่งมันไม่ใช่ supercharger แล้วมันก็แบบรอนานมาก โหย นั่งรอกันแบบชั่วโมงนึงอะ แล้วมันเป็น เป็นเหมือนเป็นโรงแรมแบบ โรงแรมห้าดาวหกดาวบนเขาอะไรก็ไม่รู้อะ ซึ่งเราก็แบบเออถามเขาว่าเออมันมีมีร้านอาหารให้เรานั่งรอไหมแบบเออกะว่าเอองั้นเดี๋ยวเรานั่งแวะทานอาหารที่นี่ก็ได้อะไรเงี้ย พอไปดูเมนูอาหารมันก็ดูแบบเป็นเป็นสไตล์แบบค็อกเทลอะค่ะ คือถ้าเป็นอาหารอะเราจะต้องเหมือนเป็นแขกของโรงแรมเขาเท่านั้น คือมันยุ่งยากมากหาทานยากมากก็เลยเออสรุปนั่งรอกันในรถชั่วโมงนึงรอชาร์จรถแล้วก็เดินทางกันต่อ เราก็อยากเชียร์ค่ะว่าให้ขับจากซานฟรานมา แอล เอ เพราะว่าเวลาเราขับอะค่ะช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยพระอาทิตย์มันตกเหมือนไล่ไล่หลังเรามา มันจะได้ไม่แยงตา คือขับง่ายสบายแล้วก็ได้ดูวิวด้วยค่ะ